ตอนนี้เราอยู่ใน map LifeTogether เรากลับมาอีกแล้วกับ map นี้ ในครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแต่งเป็นพนักงานส่งพิซซ่ากันแล้วกันนะ มาเลย นี่พี่นิวก็แต่งเป็นพนักงานส่งพิซซ่าแล้ว เพราะว่าภารกิจในวันนี้เกี่ยวกับพิซซ่า นั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะล่องหนฟึบมาดูกันนี่ล่องหนแบบนี้ แล้วก็เนียนๆไปเป็นพนักงานส่งพิซซ่า เพราะภารกิจในวันนี้ของเรานั้นก็คือการแกล้งคนนั่นเองอ่ะเราก็ทำการแบบว่าเอา item พิซซ่าออกมาแบบนี้นะ โอ้โห จะบอกว่าพิซซ่านี่คือแผ่นใหญ่กว่าตัวเราอีกนะเนี่ย และหลังจากนั้นก็ให้เราทำการเซลฟี่นะ เออ มันสามารถเซลฟี่กับพิซซ่าได้ไหมอ่ะโอ้ไม่ได้หรอ แต่ตอนที่เราเซลฟี่เนี่ยเดี๋ยวขอแบบว่าไม่ล่องหนละกันนะ อยากถือพิซซ่าด้วยแล้วก็เซลฟี่ด้วยอ่ะ มันไม่ให้อ่ะ แล้วเราก็ทำการแชะไปแบบนี้เลย แล้วเราก็เขียนข้อความว่า want pizza นี่ want pizza ให้ทำการแบบว่า อ่า contact นะคะ หรือว่าติดต่อเรานะ แล้วเราเนี่ยจะส่งพิซซ่าให้กับคุณ แล้วคราวนี้เราก็ทำการโพสต์ลง story story เนี่ยเพราะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันสามารถให้เราโพสต์ลง story ได้ เราก็ทำการโพสต์ลง story ฟึบแบบนี้เลย กด yes ไปเลย แล้วตอนนี้นะเราก็โพสต์ลง story แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครมาดู story เราไหม ก็มาดูกันว่าจะมีใครสั่งพิซซ่ากับเราไหม แต่ว่าตอนนี้ขอล่องหนก่อนเฟิบแบบนี้ และในเซิร์ฟนี้ก็จะไม่มีใครเห็นตัวเรา เดี๋ยวขอเข้าไปส่องหน่อยนะว่ามีใครเข้ามาดู story เราหรือยัง จะมีหรือยังนะ รู้สึกว่ายังไม่มีใครเข้ามาดูเลยเนี่ย ยังมีแค่ศูนย์คนอยู่เลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเราลองไปตามบ้านดูก่อนแล้วกันนะ คือตอนนี้เราล่องหนอยู่ มันจะไม่มีใครเห็นเรา ในบ้านหลังนี้ อ้าว บ้านหลังนี้มีคนอยู่พอดี เดี๋ยวเราลองกดกิ่งดูแล้วกันนะ ติ๊งตอง ถ้าเกิดเรากดกิ่งอ่ะ เจ้าของบ้านต้องเดินมาแน่นอน แน่เดินมาแล้ว แต่เขาจะไม่เห็นเรานะ สมมุติถ้าเกิดเราถือถาดพิซซ่าแบบนี้ เขาก็ไม่เห็นหรอก เพราะว่าพิซซ่าก็ล่องหนเหมือนกัน เฮ้ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว อุ้ยเขาเดินชนเราด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราแบบว่าเนียนๆเข้าไปในบ้านเขากันแล้วกันนะ อ้าวไปไหนอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไปเที่ยวซะแล้ว เออเออไม่กินพิซซ่าเหรอ สรุปแล้วเจ้าของบ้านไปเที่ยวซะแล้วเอาโถอดแกล้งเลย แต่รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยกลับมาบ้านแล้วนะ หลังจากที่เธอไปเที่ยวมา แต่เธอก็สงสัยว่าใครมากดกิ่ง งั้นเดี๋ยวเราลองเซลฟี่กับเธอตรงนี้ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม แชะ แล้วเราก็ส่งให้กับเธอ เธอชื่อว่าลินลินหนึ่งแปดศูนย์ใช่ไหม นี่เลยเราก็ส่งให้กับเธอไป แล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้เธอก็ยืนมองมือถืออยู่ แต่เจ้าของบ้านก็คือยังไง คือ เอ่อ เออเห็นรูปไหมจ๊ะ เห็นรูปที่เราส่งไปให้ไหม ในระหว่างที่เรารอให้เธอเปิดประตูให้เราเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่ามีใครมาดู story เราหรือยัง มีใครมาดูหรือยังนะ <laughs> โอ้โห ก็ยังไม่มีใครมาดู story เราเลยอ่ะ อุ้ยแต่ว่าเธอก็เปิดบ้านแล้ว เข้าไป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  นี่เธอเปิดบ้านแล้ว กว่าจะเปิดก็คือแบบนานมาก แล้วเธอก็คงมองหาว่าใครมากดกริ่ง เอาเฮ้ยเดี๋ยว ปิดประตูหนีบเราซะงั้นโอ้โหแล้วเธอก็ล็อกประตูด้วยไม่ให้เราออกเราทำยังไงเธอกลับมาแล้วเธอกลับมาแล้วเฮ้ยเธอกลับมาแล้วแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะทำการปรากฏตัวนะเช่งนี่เลยอ่าแล้วเธอก็เปิดประตูมาแล้วเธอเห็นแล้วหรือเปล่าเฮ้ยสวัสดีจ้าฉันเอาพิซซ่ามาส่งตกใจไหมจ้าแต่ว่าเธอก็ยืนเล่นมือถือไม่สนใจเรา แล้วเธอก็เอาพิซซ่าออกมาโอเคสรุปว่าเธอคนนี้ไม่กินพิซซ่าอ่ะสงสัยว่าเธอไม่หิวนะตอนนี้มีใครมาดู story เราหรือยังนะมีใครมาดูหรือยังเอ้ยมีคนมาดูแล้วหนึ่งคนแต่ว่าหนึ่งคนนี้เขาก็ไม่ได้ติดต่อเรามานะใครส่งรูปมาใครส่งรูปมาฮึบอ๋อสวัสดีจ้าเรานึกว่าเธอต้องการพิซซ่าซะอีกปรากฏว่าเพื่อนเราส่งรูปเซลฟี่มาให้เราดูใครก็ไม่รู้อ่ะงั้นเราเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าอ่าล่องหนนี่เลยแล้วอ่านี่ไงโอ้คนที่ส่งรูปให้เราเมื่อกี้นี้นี่นาจำได้จำชุดได้แล้วบ้านหลังนี้กริ่งอยู่ตรงไหนตึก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 ประตูล็อกด้วยเอ้าเดี๋ยวนะกริ่งอยู่ตรงไหนในบ้านหลังนี้จะบอกว่าหน้าบ้านอยู่นี่หน้าบ้านที่แท้จริงอยู่นี่อ๋อแล้วกิ่งก็อยู่ตรงนี้เอามาติ๊งตอง ติ๊งตอง ได้ยินเสียงกิ่งหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอยืนอยู่ด้านล่างของบ้านนะอ่านี่ไงเธออยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่ได้ยินเสียงกริ่งที่เรากดนะแล้วมีใครส่งรูปอะไรมาอีกเนี่ยอ่ะดูซิอ่ามีคนส่งรูปมาให้เราดูฮะโอ้โหเดี๋ยว <laughs> We are date พวกเราเดทกันอ๋อเหมือนกับว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันแล้วก็ไปเดทกันแล้วก็ส่งรูปให้กับเราดูเพื่อไหนลองดูซิว่ามีคนมาดู story เราหรือยังอ่ามีคนมาดู story เราสองคนแล้วแต่ก็ไม่มีใครต้องการสั่งพิซซ่าเลยงั้นก็ต้องมาบ้านนี้แล้วแหละนะปึ๊บมานี่เจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านยืนเล่นมือถืออยู่ในบ้านมาแล้วมาแล้วมาแล้วเราไม่ใช่ผีพนักงานส่งพิซซ่านะเราล่องหนเฉยๆอีกรอบหนึ่งก็ได้ติ๊งตองเปิดเถอะนะเราจะได้เข้าไปในบ้านนายไปแล้ว <laughs> อู้เขาเปิดแล้วแล้วเขาก็ยืนมองว่าใครใครมากดเกงเนี้ยฮะใครมาแกล้งฉันเออไอพวกนี้เนี่ยแล้วเจ้าของบ้านคือก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่เห็นเราหรอกเดี๋ยวเราขอแกล้งเจ้าของบ้านก่อนด้วยการแบบว่าอ่าเซลฟี่ด้วยไปไปไหนล่ะเฮ้ยไม่ต้องรีบก็ได้นะนายนะนี่เซลฟี่ไปแล้วแม็กเก้าศูนย์เจ็ดนี่เราส่งรูปที่เราเซลฟี่เขาไปส่งไปแล้วนะแม็กดูมือถือด้วยแม็กอ่าแล้วแม็กก็ดูมือถือเขาคงเห็นรูปที่เราส่งไปแล้ว <laughs> แล้วเขาก็ดูมือถือแบบนิ่งเงียบอ่ะแล้วแฟนเจ้าของบ้านก็เข้ามาแล้วเอายังไง <laughs> แล้วคราวนี้แม็กก็ส่งรูปกลับมาไหนดูซิอ้าวเดี๋ยวนะแม็กอ๋อแม็กถ่ายรูปแฟนตัวเองส่งให้กับเราเพื่อแล้วอันนี้ใครเนี่ยแฟนแม็กเหรออ๋อแล้วแฟนแม็กก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับแม็กให้กับเราดูเพื่อโอ้เราไม่ได้อยากเห็นคนรักกันนะแล้วคราวนี้แม็กกับแฟนก็ไปเที่ยวกันโดยที่ขังเราไว้ในบ้าน <laughs> ไม่ได้แกล้งคนเลยเนี่ยดูดูเห็นไหมนู่นแม็กกับแฟนสตาร์ทรถนู่นขึ้นไปด้วยกันแล้วโอ้โหรักกันรักกันเหลือเกินไปเที่ยวกันแล้ว เฮ้ยมาเปิดประตูบ้านให้ฉันก่อนมีคนโทรหาเราอ่า รับซะหน่อย เอ่อ ต้องการพิซซ่าเหรอคะ ต้องการสั่งพิซซ่าเหรอคะ สวัสดีค่ะ ต้องการพิซซ่าเหรอคะ แล้วเขาก็วางสายไปแล้ว อ้าว <laughs> สงสัยว่าโทรผิด ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน เราจะมาส่งพิซซ่าตอนคืนกัน ติ้งตอง มาลุ้นกันว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหม มีนะ มีนะ เห็นแวบๆ นี่ไง เจ้าของบ้านอยู่นี่ อีกรอบหนึ่ง ติ้งตอง <laughs> แน่จริงก็เปิดประตูดิ ติ้งตอง แน่จริงก็เปิดดิ แล้วมีใครมาหน้าบ้านนี่เฮ้ย จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กดนะ เรากดเอง นี่เธอเป็นใครเนี่ย มาหาเขาทำไมอะหรือว่าเธอเป็น girlfriend ของเขา เฮ้ย เปิดแล้ว โอ้โห พอ girlfriend มาหาหน้าบ้านนี่คือออกมาเลยนะ เอ้าแต่เขาก็ล็อกประตูเลย เปิดปุ๊บ ล็อกประตูปั๊บ แบบนี้เราจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย สรุปว่าพวกนายสองคนนี่คือยังไง เป็น boyfriend girlfriend กันเหรอ มาสวีทกันอยู่หน้าบ้าน แล้วยังไงเนี่ย คือเราจะเข้าไปในบ้าน นาย นายก็ล็อกบ้าน แล้วเขาสองคนนั้นก็เอารถออกมา อ่า แล้วเขาก็ไปไปสวีทกันนะ อ้าวทำไมไม่นั่งคู่กันล่ะ จะไปนั่งหลังนั่งหน้าทำไมล่ะ เอาเดี๋ยวเธอ แฟนเธอยังไม่ได้ขึ้นรถเลย เฮ้ย เอ้า <laughs> ทำไมเราเจอแต่คนสวีทกัน จนเราไม่ได้แกล้งคนเลย เออนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนพิมพ์มาว่า ฉันต้องการพิซซ่า ฮะ ฉันต้องการพิซซ่า เออ เราก็เลยถามเธอไปว่า เออเธออยู่ไหน เออเธออยู่ไหนล่ะ อ่า เธอต้องการพิซซ่า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอยากได้พิซซ่าของเรา แล้วเธอก็บอกว่าเธออยู่ในบ้าน โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปส่งพิซซ่าที่บ้านเธอ เธอชื่อว่าฮานะอาจะห้าห้า <laughs> เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย เราก็ต้องไปทำการ search หาบ้านเธอ อ่า นี่ไงบ้านเธออยู่นี่ ฟืบเราก็ warp มาบ้านเธอ เธอจะบอกว่าตอนนี้เราล่องหนนะ แล้วเราก็กดกิ่ง ติ๊งตอง อ้าว เรากดกิ่งแล้วทำไมเธอไม่มาล่ะเฮ้ย ติ๊งตอง มาถูกบ้านหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงชื่อฮานะอาจะห้าห้าพอเรากลับไปดูแชทเธอก็ชื่อนินินาฮานะอาจะห้าห้า <laughs> แล้วทำไมเธอไม่มาเปิดประตูให้เราล่ะ เรากดกิ่งแล้วอะเฮ้ย แล้วเราก็บอกเธอไปว่าเราอยู่หน้าบ้านเธอแล้ว อ้าวนี่ไง เธอมาแล้วนี่ นี่ไง แล้วเธอก็ตอบแชทกลับมาว่าโอเค แต่ว่าตอนนี้เธอจะไม่เห็นตัวเรานะ เพราะว่าเราล่องหนอยู่ ติ๊งต่องขนาดนี้เนี่ย แล้วเราก็บอกว่าเราอยู่หน้าบ้านเธอแล้ว <laughs> เปิดสิจ๊ะ เอ้ายังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อ่า เธอเปิดแล้ว เราก็วิ่งเข้าไปในบ้านเธอ แต่ว่าเธอไม่เห็นเราหรอก <laughs> เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในบ้านเธอก่อนกันแล้วกันนะ ตอนเนี้ยเราอะอยู่ในบ้านเธอแล้วนะ นี่เราก็บอกเธอกลับไปว่าเราอยู่ในบ้านเธอแล้ว แล้วเธอก็อ่านข้อความแล้วด้วย มาดูกันว่าเธอจะพิมพ์ตอบกลับมาว่ายังไง แล้วเธอก็ถามเรากลับมาว่า where are you เราอยู่ไหน <laughs> อยู่ในบ้านไง เราอยู่ในบ้านเธอเนี่ย เราก็เลยบอกไปว่าเราอยู่ในบ้านเธอไง เราอยู่ในบ้านเธอเนี่ย เข้ามาสิ แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่เห็นเรา I no see you <laughs> เราก็เลยบอกกับเธอไปว่าให้เธอเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านสิ แล้วก็มีใครโทรหาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งนี่เราส่งพิซซ่าอยู่ โอ้โห แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่า หืม หืออะไรล่ะ <laughs> เดินเข้ามาดิ จะบอกว่าเหนื่อยใจกับลูกค้ามากอ่ะเดี๋ยวเราเซลฟี่กับเธอแล้วกันนะ นี่ไงหนึ่งสองสามแชะอ่ะเธอชื่อว่าฮานะอาจะห้าห้านะ นี่ส่งรูปไปแล้ว เธอได้รู้ว่าเราอยู่ในบ้านเธอจริงๆ เชื่อหรือยังว่าเราอยู่ในบ้านเธอน่ะ เชื่อเธอนะ ได้โปรดเชื่อเธอ ตอนนี้มันสว่างแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดเธอเดินเข้ามาในบ้านเนี่ย เราจะปรากฏตัว แล้วเธอก็บอกว่าฉันไม่เห็นเธอจริงๆนะ <laughs> เราปรากฏตัวก็ได้ อ่ะ เราแกล้งเธอสำเร็จแล้ว ดูดิ อ่ะ แล้วเธอก็หันมามองเรา <laughs> เห็นเธอนะ อ่ะ ตอนนี้เธอเห็นเราแล้วแน่ๆ เพราะว่าเราปรากฏตัวแล้ว แล้วเธอก็วิ่งมาหาเรา โอเคนะ แล้วเราก็ทำการส่งพิซซ่าให้กับเธอไป เอาพิซซ่าไปจ้า โอเคนะ <laughs> แล้วเธอก็รับพิซซ่าไป แล้วเราก็บอกเธอว่าเงินละจ้า เธอสั่งพิซซ่าแล้ว เธอก็ต้องให้เงินกับเรา อ่า แล้วเธอก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะ แล้วคราวนี้เราก็แกล้งล่องหนอีกรอบหนึ่งชึบ <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยหยิบเงินออกมาเพื่อจ่ายค่าพิซซ่านะ แต่ว่าตอนนี้เธอไม่เห็นเราแล้ว <laughs> แล้วเธอก็พิมพ์ว่า เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ แล้วเราก็ปรากฏตัวอีกรอบหนึ่งชึ่ง แล้วเธอก็หันมาอยู่นี่จ้า <laughs> อ่า แล้วคราวนี้เธอก็ส่งเงินให้กับเรา เย้ แล้วเราก็ได้ค่าพิซซ่ามาแล้ว แล้วเราก็ขอบคุณเธอ แล้วเราก็บอกบ๊ายบายนะ ไปและหายตัวไปเลย เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าภารกิจของเราก็ถือว่าสำเร็จนะ ในการที่ปลอมเป็นพนักงานพิซซ่าล่องหน ภารกิจครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวจะมาทำภารกิจล่องหนใน LifeTogether อีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้โห ขนาดรถวิ่งผ่านอะวิ่งผ่านทะลุตัวได้เลยอะสมกับฉายาผีล่องหนจริงๆ ติ๊งตอง พิซซ่าไม่จ้า พิซซ่าจ้า ล็อกบ้านด้วย เจ้าของบ้านอยู่ไหน โอ้โห เจ้าของบ้าน แต่ดูจากหุ่นแล้ว เขาไม่น่าจะชอบกินพิซซ่านะ